แนว มาดูการ Update ของต้น การเพาะเมล็ดของต้นมอนสเตอร่านะครับ เดี๋ยวอันนี้จะมาอธิบายคร่าวๆให้ฟังก่อนว่าทำไม การงอกของเมล็ดที่เราเพาะรอบเนี้ยทำไมมันถึงช้าไม่เหมือน คนอื่นๆที่เขา เพาะกัน เพราะว่าอันดับแรกเลยคือ 1 เมล็ด ถ้าใครดูตั้งแต่อันแรกเลยจะเห็นว่าเมล็ดที่เราได้มาน่ะคือเมล็ดที่ยังไม่มีรากหรืออะไรโผล่มาเลย คือเป็น ตัวเมล็ดเปล่าๆเลย การงอกก็เลยอาจจะช้าหน่อยครับ เพราะว่า ถ้าเราได้เมล็ดที่มีรากแทงมานิดนึงแล้วครับ แค่ล่อความชื้นนิดนึงเขาก็จะโตแบบ รากจะโผล่แล้วก็แทงยอดได้ทันที อันนี้มันเหมือนเราเพาะตั้งแต่แบบเมล็ดที่ยังไม่มีอะไรเลย มันก็เลยอาจจะช้าหน่อย อาจจะอธิบายให้เข้าใจก่อน อีก3เมล็ดก็ยังไม่งอกครับ ยังอยู่ในระบบปิดอยู่ ให้ดู อันนี้กว่าจะกางใบได้ก็ ลุ้นน่าดู <laughs> จะบอกก่อนว่า ถึงเราได้ เมล็ดจริงๆที่ได้จาก แม่ด่าง แต่เปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้ต้นด่างมันก็ไม่ใช่ว่าจะได้ทุกต้นนะครับ แค่ว่า ถ้าเราได้จากแม่ด่างจริงๆนะ อันนี้เน้นว่าจริงๆ เราไม่รู้หรอกว่าคนขายเอา เมล็ดแบบไหนมาให้เรา มันก็คือความสนุกของการเพาะเมล็ดแหละ คือแค่เปอร์เซ็นต์ในการที่จะได้ ต้นด่างสูงกว่าการที่เราได้จากเมล็ดแม่เขียวแค่นั้นเองครับ มันเหมือนการเพาะเมล็ดแคคตัสยิมโนทั่วไปอะครับ มันไม่ได้ด่าง 100% อยู่แล้ว ให้อธิบายให้เข้าใจก่อน บางคนจะแบบ คือถ้าเราซื้อมาแล้วเราต้องได้ด่างทุกต้นเลย หรือว่า ต้องได้ด่าง 50% ซึ่งผมว่ามันก็ยาก ให้ทำความเข้าใจกันนิดนึง คือเราต้องยอมรับใน มันเหมือนการลงทุนนะครับ ซื้อหุ้นซื้อคริปโตเหมือนกันหมด เรารับความเสี่ยงมันได้ไหม High risk high return เนาะ แต่ที่ผมบอกว่าผมเลือกที่จะซื้อกับ เมล็ดที่มันแพงหน่อยเพราะว่า ไม่รู้อะส่วนตัวผมคิดว่ามันก็อาจจะดีกว่าไหม อาจจะดีกว่าในความรู้สึก แต่เงิน300กว่าบาทเนี่ยเราทิ้งมันได้ คือมันคือความสนุกของผม แต่ถ้าบางคนคาดหวังว่าจะได้ ผมว่ามันก็ ไม่มันจะไม่สนุกแล้วกับการที่เรามานั่งเพาะเมล็ดอะครับ อย่าคาดหวังเยอะเกินไปเนาะ ขอแค่ให้เขางอกออกมา ผมว่าก็โอเคละ ถ้ามันได้มันก็ดี แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ถ้าอยากได้ต้นด่างจริงๆก็ลงทุนไปซื้อต้นที่ด่างเลย แต่ก็จะแพงอ่ะ <laughs> โอเคมาดู เนี่ยเขาแทงมาประมาณเนี้ย แล้วก็ไม่ขึ้นแล้ว น่าจะเริ่มกลางใบแล้ว เพราะว่า อาจจะเพราะว่าผมวางไว้เนี่ยครับ ใต้ ไฟปลูกต้นไม้ แต่ว่าก็จะไม่ได้โดนตรงๆเหมือนต้นไม้ที่โตแล้วนะ ก็จะวางแอบๆไว้ประมาณตรงเนี้ยครับ ตรงซอกก็จะโดนลำไรหน่อย แต่ว่า ก็อาจจะเขาเรียกอะไรอ่ะ ก็คงแรงกว่าแสงแดดข้างนอกที่เป็นลำไร การยืดของต้นก็เลยน้อย เห็นไหมว่านิดเดียวเขาแทงมานิดเดียวเขาจะเริ่มกางใบแล้ว ปกติมันต้องแทงมาได้แบบ ต้องสูงประมาณนี้หรือสูงกว่านี้ด้วยซ้ำถึงจะเริ่มกางใบ อันเนี้ยก็กางแล้ว จะเริ่มกางใบกันหมดแล้ว แทงออกมานิดเดียวเอง โอเค ที่เรายังเห็นว่าเขายังเขียวอยู่ มันก็ลุ้นได้นะว่าอาจจะด่างหรือเปล่า ต้องรอเขากางใบเต็มที่ครับ ถ้าเราเห็นขึ้นมาเหลืองเลยเนี่ย บอกได้เลยว่าเปอร์เซ็นต์ตายสูงแน่นอน เพราะด่างเยอะเกินไป จากประสบการณ์ที่เลี้ยงพวกมะพร้าวทะเลทรายอะไรพวกนี้ครับ เดี๋ยวผมให้ดู ถ้าเราอยากได้ด่างเลย อยากได้แบบออกมาแล้วเหลืองเลยนี่ไง เปอร์เซ็นต์รอดน้อยมาก น่าจะเดี๋ยวก็แฟบแล้ว เพราะเขาแทบจะไม่มีสีเขียวเลย แล้วก็พวกเนี้ยค่อนข้างอ่อนแอครับ ย้ายที่ปลูกนิดนึงหรือว่าขยับนิดนึงให้เขาโดนไปเปลี่ยนเขาเรียกอะไร เปลี่ยนตำแหน่งที่วางเขาอะแสงที่เขาได้รับจากปกติที่เขาเคยรับแบบนี้ก็จะเปลี่ยนไป เขาก็อาจจะหยุดการเติบโตแล้วก็ตายได้ ด่างที่ดีควรจะต้องเขียวแล้วก็มีสีขาวสีเหลืองปะปลาย อันนั้นคือด่างที่ดีครับ ให้ดู ประมาณนี้เห็นไหม อย่างพวกเนี้ยแรกๆมาก็ไม่ใช่ด่างนะ บางต้นออกมานี่คือเขียวเลย เขาต้องประมาณสัก 4-5 ใบนะถึงจะเริ่มมีด่างออกมา แต่บางต้นด่างมาแล้วทิ้งไว้สักพักหนึ่งก็เขียวก็มี ให้ดูว่าบางทีเราลุ้นการเลี้ยงได้ตลอดเวลาครับ โอเค มาอัปเดตให้ดูแล้วว่าเขายังไม่กางนะครับ หน้าเดี๋ยวกางแล้วจะมาถ่ายอีกทีหนึ่ง เผื่อบางคนรอก็กดติดตามเอาไว้นะครับ โอเคครับ